กระเป๋าที่ เฉียงเฉียงวางข้างหลังก็ได้ค่ะ นะคะ เอาผู้ใหญ่ได้พักผ่อน ใกล้ไหม คืออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอะไรคะ
โครงการคุณธรรม
คุณธรรม ส่งเสริมคุณธรรมและ
ค่ะ 10 กา
โอเคเมื่อเช้าแอบไปอ่านแล้วพร้อมไหมคะ
10 กาค่ะ
เดี๋ยวให้ผอ.ได้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดูก่อนว่าทำสวยไหมคะ ดังไหม โอเคไหมคะ เดี๋ยวขึ้นค่ะเราไม่นานเดี๋ยวท่านผอ.มีภารกิจ พอเปิดเลย ดอกไม้บานๆนะคะ ไม่หุบนะคะ บานค่ะบาน
บานไม่บานคะบิวบานไหม
บานไปเลย
พรนะคะ ท่านประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพรนะคะ ท่านคณะผู้บริหาร ท่านหัวหน้าส่วนการงาน ท่านสมาชิกสภาเทศบาล แล้วก็พี่ๆน้องๆเทศบาลตำบลวังไผ่ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำและพนักงานจ้าง ที่โรงแรมบ้าง แล้วก็ปีนี้เรามาจัดที่สำนักงานเทศบาลของเรานะคะ แต่ละปีก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกิจกรรมกันไปนะคะ แต่ประจำจังหวัดชุมพรนะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติมานะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านพันทิพย์เอี้ยวสกุลนะคะ ท่านประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านการทุจริตจังหวัดชุมพรธนาพิมลนะคะ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษนะคะสำหรับคณะผู้บริหารนะคะ และ หัวหน้าส่วนการงานของเรานะคะที่มานะคะ คุณทวีศักดิ์สวัสดีนะคะ ท่านประธานสภาเทศบาลตำบลวัง ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญ
ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลวังไผ่ ดิฉันในนามเจ้าหน้าที่ผู้จัดโครงการ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สำหรับผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำและพนักงานจ้าง ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำและพนักงานจ้าง มีความรู้ความเข้าใจ ได้รับการพัฒนาด้านจิตใจ ให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกต่อหน้าที่ และรับผิดชอบต่อตนเอง สภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง มีกระบวนทัศน์ วัฒนธรรม และค่าการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ให้มีจิตอาสาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น 3. เพื่อเสริมสร้างวินัย สร้างจิตสำนึก และพัฒนาคุณธรรม ในการปฏิบัติราชการ ตามรอยด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูก
ที่ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ทั้งยังมีหน้าที่และความรับผิดชอบสำคัญ ในอันที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น โดย
ร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ทางเทศบาลตำบลวังไผ่จึงขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านประกอบมั่งคั่งนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรนะคะมาพบปะพูดคุยนะคะ แล้วก็ให้โอวาทกับพวกเราในการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลลูกจ้าง
ก็ ท่านผู้บริหารสมาชิกเทศบาล และก็ท่านปลัดตำบลวังไผ่รวมทั้งพนักงาน ลูกจ้างของเทศบาลตำบลวังไผ่ทุกท่านนะฮะสวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่ง ก็ กับผมก็ได้มาที่นี่ในรอบ2 เดือนครั้งนี้เป็นครั้งที่2เดือนที่แล้วก็พบกับในบางท่านละมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มาติดตามงานเกี่ยวกับมาร่วม กับสำนักงานปปภเขต8ที่เขาได้มาสุ่มตรวจงานในพื้นที่เรา ก็ นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานปปชคำเชิญของท่านรองนายกท่านปลัดที่มี โอกาสได้พบปะกันแล้วก็มีหนังสือเมื่อวานก็ได้พบกับท่านปลัดแล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่บางคนนะที่ไปร่วมงานของปปชที่จัดขึ้นก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยที่ได้ไปร่วมงานกัน ครับ สำหรับตามการจัดทำโครงการในลักษณะนี้เหมือนกัน ก็คือส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับ พนักงานข้าราชการหรือแม้กระทั่งผู้บริหารเรียนก็จะสอนวิชาจริยธรรมใช่ไหมหรือศีลธรรมนั่นแหละ แต่ในปัจจุบันเขาจะประมวลไปอยู่ในอีกวิชาหนึ่ง ซึ่งในการ ดำเนินจุด ที่ต้นเหตุจริงๆในตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมีโครงการลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพนักงานข้าราชการประจำหรือพนักงานลูกจ้างหรือว่านักเรียน นักศึกษาทั้งหลายมหาวิทยาลัยพยายามจะ เน้นหลักสูตรนี้ให้ทางการศึกษาหรือว่าหน่วยงานราชการเนี่ย นำไป อบรมนำไปคือส่งเสริมคุณธรรมความจริยธรรมก็คือมันอยู่ในใจเราอะ ก็คือให้เรามีคุณธรรม ในมีความคิดว่า เป็นการ ดำเนินตามโครงการของนโยบายของรัฐบาลอย่างหนึ่งซึ่งนโยบายตัวนี้ก็มอบผ่านมาทางสำนักงานปปชส่วนหนึ่งเพื่อให้ไปดำเนิน
น้องๆ คนเก่าๆอาจจะจำหน้าพี่ได้เพราะบางคนก็เกษียณไปแล้ว ว่าเคยมาบรรยายในเรื่องเหล่านี้นะคะ แล้วก็ พี่จำได้เสมอเลยว่าวังไผ่ได้รับรางวัลจากกระทรวงมหาดไทย เป็นรางวัลที่1ของประเทศ แล้วท่านนายกยังบอกจังหวัดด้วยนะ ไกลๆ แต่วังไผ่อยู่ใกล้ๆ ไม่มีใครมาดูงานเลยนะคะ ก็ยังจำประโยคนี้ได้เลยนะเรารู้สึกว่าเออจริงชุมพรเรามีดีทำไมคนเราเนี่ยถึงไม่ ให้กำลังใจและสนับสนุนในพื้นที่ของเรา เพราะว่าวังไผ่ได้รางวัลดีๆ หลายรางวัลเลยนะคะ ก็ยังชื่นชมจนบัดนี้เวลาใครพูดอะไรเนี่ยพี่จะบอกเลยว่าโอ้ที่วังไผ่ไปดูงานสี่อะไรเงี้ยก็ประชาสัมพันธ์ต่อนะคะปัจจุบันเนี่ยพี่หมดวาระในการเป็นปปจแล้ว แล้วก็มาเป็นประธานชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตประจำจังหวัดชุมพร ซึ่งก็ ทำนางพันทิพย์เยศกุล ขอปฏิญาณตนว่า จะซื่อสัตย์สุจริต ในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อชาติ เอาแค่นี้ค่ะนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของชมรมสตองนะคะ และอีกอันก็คือ มือขวาทับมือซ้ายนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของแอคซึ่งมีมานานแล้วในการต่อต้านทุจริต โอเคนะคะ พอดีต้องขอโทษนะ
ครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพร ท่านพันทิพย์เอี้ยวสกุลครับประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ ท่านผู้บริหารครับเทศบาลตำบลวังไผ่ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังไผ่ครับและเจ้าที่ทุกท่านนะครับก็ วันนี้ผมได้รับเกียรติมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ผลประโยชน์ทับซ้อนและสินบนนะครับซึ่ง เหมือนที่ท่านพันทิพย์ได้กล่าวไว้ครับว่าช่วง ข่าวลำไย ครับข่าวลำไยใช่ไหมครับ อ๋อเป็นไงบ้างครับข่าวลำไยใครผิดใครถูก นะ
ต่างคนต่างแยกค่ะ
ต่างคนต่างแยกข่าวใช่ไหมครับ อ๋อ ดีว่าเป็นนักร้องใสๆน่ารักน่ารักเงี้ยครับแล้วก็จะมีข่าวอย่างนี้ครับ
แพ้ใกล้ชิดค่ะ
เอาเลยครับแพ้ใช่ไหมพี่ นึกว่าแพ้ดาลี่โอเค